ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้เก็บ เบ็ดหมดแล้วเดี๋ยวมาชม ผลงานกันครับว่า จะได้กี่โลครับ พอได้นะครับสัก สามสี่โลได้นะครับ กับสูตรเหยื่อ น้ำหมักลูกยอนะครับ ครูทีปฟิชชิ่งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ ก่อน จะปิดคลิปนะครับ พอได้ได้กินนะครับพอได้ พอได้ทำปลาเห็ดนะครับพอได้เอาไปทำปลาเห็ดที่โรงเรียนนะฮะไว้กิน ตอนพักกลางวันนะครับ